สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมิถุน ลัคนามิถุน แล้วก็ราศีมิถุน ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปดูกันว่านะ ไปดูกันนะคะว่าความรักเพื่อนๆชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเปิด Romance Angel ให้กับเพื่อนๆชาวมิถุนกันก่อนนะคะ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง รักครั้งใหม่นะ New Love อ้าว เตรียมตัวต้อนรับความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ toxic มากๆ หรือแม้กระทั่งมีปัญหานะคะ กับความรักความสัมพันธ์แบบรู้สึกว่าโอ้โหมันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะไปต่อดีไหม หรือควรหยุด อ่ะ เอาเป็นว่าจะมีรักครั้งใหม่นะคะ เข้ามาทำให้คุณได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ที่ toxic แต่สำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วและเพิ่งเกิดขึ้น นั่นหมายถึงอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีมากๆเลยก็เป็นไปได้ค่ะ คนโสดเตรียมตัวนะคะ จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นกับคุณค่ะ การเติมเต็มซึ่งกันและกัน ช่วงเวลาที่ ขาดหายไป ใครที่ เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ฉันควรที่จะมีความรักที่ดี หรือฉันควรที่จะถูกเติมเต็ม หรือเสียดายจังเลย ทำไมเราไม่มีใครสักคน ช่วงเวลาก็ผ่านมาแล้ว มาเนิ่นนานแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มัน มันน่าเสียดายที่ ชีวิตเราเนี่ยมัน ไม่ได้สัมผัส ความรักที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค อ่า ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณรักครั้งใหม่นี้จะเข้ามาเติมเต็ม เขาเรียกว่าเข้ามารื้อฟื้น ช่วงเวลาที่ขาดหายไปหายไปนั้นนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย มันก็ ไม่ได้เสียไปนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะดูหวานฉ่ำ มันจะดูดี มันจะดูเหมือนถูกการเติมเต็ม รู้สึก สิบแปด อีกครั้ง สิบสี่ อีกครั้ง รู้สึกว่าใช้เวลาในช่วงนี้ได้อย่างเต็มที่ เขาจะกลับมาเติมเต็มนะคะ เวลาที่คุณรู้สึกว่ามันขาดหายไปให้กลับมานะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ รักครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณที่สุด ไม่ว่าเพื่อนๆชาวมิถุนเนี่ย จะพบเจอกับความรักแบบไหนมาก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ รู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัย รู้สึกเหมือนหวาดระแวง จนบางทีเนี่ยจะเอ่อทำให้คุณเนี่ยได้กลับมาอยู่ในสถานะโสด แต่รักครั้งนี้จะเป็นรักที่พิเศษ ที่จะต้องทำให้คุณเนี่ยได้เปิดใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณจะรู้สึกปลอดภัยและเขาคนนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในแบบที่คุณเองเนี่ยรู้สึกสบายใจ จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ เร็วๆนี้ค่ะ ก็ต้องเป็นในสองสัปดาห์นี้อยู่แล้วนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่แน่นอน เตรียมตัวเคลียร์ เคลียร์ energy ของคุณได้เลยนะคะ คุณจะได้เจอเร็วๆนี้กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว รักครั้งใหม่ อืม Past life relationship ด้วยนะคะ อ่า คนคนนี้เนี่ย อ่า เป็นไปได้นะ คุณและเขาอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นคนที่เคยผ่านตากันมาก่อน เป็นคนที่เคยรู้สึกเหมือนกับ เอ่อ ก็แบบเหมือนยังไงเดียก็คือรู้จักกันมาก่อน แต่อาจจะไม่ใช่เชิง คือสำหรับไพ่ใบนี้นะมันเหมือนกับว่าไม่ใช่คนที่เคยแบบ มันไม่ได้ให้ความหมายว่าเป็นคนที่เลิกลากันไปก่อนนะ แต่เป็นคนที่เคยรู้สึกดีๆ ให้กันมาก่อนในอดีตแบบนี้ค่ะ แต่ยังไม่ได้ทันสานสัมพันธ์ ยังไม่ได้ทันที่จะเรียนรู้กัน ยังไม่ทันที่จะ เอ่อ รู้จักกันมากกว่านี้ เออ แล้วบางครั้งนะคะ เราอาจจะมีคนคนนี้อยู่ในใจเราอยู่แล้วก็ได้ และเหมือนกับว่าเขาคนนี้จะเข้ามากลายเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ เช่นสมมตินะว่าตอนนี้เพื่อนๆชาวมิถุนเนี่ย อ่ะโอเคอาจจะรู้จักกันในฐานะเพื่อน รู้จักกันในฐานะเพื่อนของเพื่อน รู้จักกันในฐานะแบบอ่ะกว้างๆอ่ะกว้างๆทีนี้ณสถานการณ์ตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่โสดอยู่ก็เป็นไปได้อ่าทีนี้นะคะ สถานการณ์อ่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเนี่ย ในในตอนนี้คุณอาจจะเป็นโสดหรือคุณอาจจะเหมือนกับโดดเดี่ยวเหมือนกับ มีความรักกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ย คุณกำลังจะได้พบกับรักครั้งใหม่กับคนที่ มันไม่คาดคิดอะว่าเฮ้ยคนคนนี้เหรอเราได้รู้จักเขามาแล้วเราเคยได้ทักทายเขามาแล้วเราเคยรู้สึกดีกับเขาแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เขาจะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณอะไรทำนองนี้เนาะอืม ไปดูกันนะคะว่า energy ของ ไพ่เอ่อ ทาโร่นะคะอยากจะบอกอะไรกับความรักครั้งใหม่ของคุณกับคนที่คุณเคย รู้จักกันมาก่อน Justice ค่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลได้นะ ห้าเหรียญนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร Six of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็จะเป็น Ace of Wands นะคะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็จะเป็น The Devil มีพลังงานของราศีมังกรด้วยนะ พลังงานของคนนี้อาจจะทำงานนะคะ เกี่ยวกับด้านกฎหมาย อาจจะเป็นทหารเป็นตำรวจ อาจจะเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความนะทำงานอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นอัยการเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นผู้ที่รักษากฎหมายทำงานเกี่ยวกับทางด้านการกฎหมายเป็นคนที่มีความยุติธรรมเป็นคนซื่อตรงเป็นคนซื่อสัตย์เพราะฉะนั้น สถานการณ์ของคุณกับเขาตอนที่คุณและเขายังไม่เคยเขาเรียกว่าโอเครู้จักกันผิวเผินหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นอะไรรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ต้องมองว่า ถ้าสมมติว่าในสถานการณ์ที่คุณเคยรู้จักกับเขาในแบบที่คุณเองก็ยังไม่โสดหรือเขายังไม่โสดเนี่ยเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังเป็นไปไม่ได้เพราะว่า พลังงานของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะในเรื่องของความรัก ถ้าสมมติว่าเขามีพันธะอยู่ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะจบ จบแบบชัดเจนไปแล้ว หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองถ้าคุณมีพันธะอยู่สถานะการของคุณมันอาจจะจบลงไปแล้วแบบนี้ค่ะคุณและเขาอาจจะกลายมาเป็นรักครั้งใหม่ให้กันและกันก็ได้นะเพราะดูจากห้าเหรียญเนี่ยดูเหมือนกับว่า คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ เอ่อเหมือนกับ อยู่ในสถานการณ์แบบ หมดพลังเหมือนกันนะหมดพลังหมดกายหมดใจ เอ่อเหมือนกับความรักของเขาเองก็มีปัญหาแล้วก็จบลงไปแล้วมันไม่มันไม่สามารถที่จะเติบโตและพัฒนาได้อีกต่อไปอันนี้มองในแง่มุมของเขานะเพราะดอกไม้ต้นไม้ที่ถูกถอนรากถอนโคนแล้ว ไม่มีวันที่จะงอกงามได้มีแต่วันเหี่ยวเฉาและวันตายเนาะเชื่อว่าตอนนี้เขากำลัง เจอกับสถานการณ์นี้อยู่เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่คุณกับเขาเคยรู้จักกันนั่นมีแนวโน้มสูงเลยว่าเขาอาจจะยังไม่โสดและคุณก็อาจจะมีคนของคุณ แบบนี้ค่ะและก็ไม่น่าเชื่อว่าระหว่างคุณกับเขาจะหวนกลับมาแล้วเป็นรักครั้งใหม่ให้กันและกันและเติมเต็มกันได้มันเกิดขึ้นได้สูงมากๆเลยนะจากไพ่ตรงนี้เนาะ Energy ของเขาเนี่ยดูเหมือนกับว่าเอ่ออยู่ในความมืดมิดอยู่ในความมืดมนแล้วก็พยายามที่จะเยียวยาตัวเองอยู่นะคะในตอนนี้กำลังมองว่าชีวิตของตัวเองจะไปในทิศทางใดอะไรยังไงดูเหมือนเขาต้อง อ่าให้เวลากับตัวเองมากๆแล้วมันก็มีทิศทางลมนะทิศทางลมเข้ามาทิศทางลมก็หมายความว่า คุณและเขาอาจจะ อ่าไม่รู้สิมันอาจจะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ คุณและเขาได้กลับมา สานสัมพันธ์หรือกลับมารู้จักกันหรือกลับมาทักทายกันคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันในสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วเขาอาจจะโพสต์เรื่องราวอะไรของเขาไปนะคะเกี่ยวกับชีวิตคู่ของเขาแล้วบังเอิญว่าตอนนี้คุณอาจจะโสดอยู่หรือคุณก็มีปัญหาเหมือนกันหรือคุณอาจจะตัดจบไปแล้วกับปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆชาวมิถุน ทีนี้มันก็เกิดทิศทางลมขึ้น ทิศทางลมนั้นก็หมายความว่ามันพาให้คุณและเขาพัดพาให้คุณและเขามารู้จักกัน มาทักทายกัน มาเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นกับดักของจักรวาลไหม ที่จะทำให้คุณและเขาต้องมาพบมาเจอกันเนี่ย ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะ ดูแล้วเนี่ย energy ระหว่างคุณและเขาเนี่ยต่างคนก็ต่าง ตกหลุมรักหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันเลยเนาะ มันเป็นพลังงานนี้นะคะ แต่ทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยความถูกต้องนะ ทุกคนก็ชัดเจนกันหมดแล้วค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ กับรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณ The Wheel of Fortune ได้ไพ่ Strength นะคะ ได้ไพ่ Nine of Cups ไพ่ The Hangman ไพ่ Judgment เหมือนโชคชะตากำหนดไว้เลยเนาะ ให้คุณและเขาเป็นของกันและกันน่ะ เป็นแบบว่า เอ่อ เป็นคนรักกันในอนาคต มันเหมือนทุกอย่างมันถูกขับเคลื่อนมาขับเคลื่อนมา เมื่อถึงเวลาของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะจับ ให้ลงตัวแล้วก็เข้าที่ ในเรื่องราวระหว่างคุณและเขา เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ คุณและเขามีจิตวิญญาณเดียวกันนะ เป็นคนที่เข้ากันได้ง่าย เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในหัวอกของกันและกันว่า คุณเจออะไรมา เขาเจออะไรมา แล้วเมื่อมา เมื่อมาเจอ เจอกัน เมื่อมาแบบปรับทุกข์กัน เมื่อมาพูดถึงสิ่งที่คุณทั้งสองคนพบเจอมาเนี่ย มันเหมือนกับว่า คุณทั้งสองคนเข้ากันได้ มีความคิดเห็นที่ตรงกัน รู้สึกเหมือนกับ พลังงานในจิตวิญญาณเนี่ย มันมีเซนส์สัมผัสเลยว่า คุณทั้งสองคนเนี่ย เกิดมาเพื่อกันและกัน แน่นอนค่ะ มันเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาเนี่ย การที่คุณได้ กับเขาเนี่ยได้เคยเจอกันอยู่สัมผัสกันอยู่เล็กน้อยผิวเผิน มันเหมือนสัญญาณบ่งบอกว่า นี่แหละ นะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ คุณและเขาจะต้องมา เป็นความรักครั้งใหม่ของกันและกัน คุณจะรู้สึกแบบนั้น ในวันนี้ ในวันที่สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น พลังงานของคุณและเขานะคะ ได้เก้าถ้วย เป็นพลังงานของคนที่ เอ่อ เรื่องราวส่วนตัวนั้นเนี่ย คือไม่ต้องกังวลน่ะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของฐานะทางการเงิน ไม่ต้องมากังวลว่าใครจะ support ใครนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าต่างคนต่างมี ดูเหมือนระหว่างคุณกับเขาจะเป็นคู่ twin flame กัน เจอกันเมื่อพร้อม ต่างคนต่างไม่เป็นภาระในเรื่องของ เอ่อ การเงินการทองในเรื่องของสถานะ เอ่อ ของกันและกันแบบนี้ ต่างคนต่างดูแลตัวเองได้ แต่สามารถที่จะ support ดูแลหัวใจ สามารถที่จะเข้าใจ เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรัก เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กันและกัน แบบนี้ค่ะ เนาะ แล้วก็พลังงานของ Hangman นะคะ มันเหมือนกับว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนน่ะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมาเป็นรักครั้งใหม่ของกันและกัน อาจจะเป็น เอ่อ ความ ความรู้สึกของคุณและความรู้สึกของเขามันช่างตรงกัน หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณและเขานะคะ มีอะไรที่ตรงกันอยู่ แล้ว เพิ่งมาเปิดอกคุยกัน อ่า เช่นสมมติว่าคุณเองก็เคยประทับใจเขานะ ที่เคยรู้จักเขาตั้งแต่ตอนนั้น เขาก็อาจจะบอกกับคุณว่า เออ เราก็รู้สึกเหมือนกันมาตั้งแต่นั้นเลยเนาะ เนี่ยมันเป็นการเปิดอกคุยกันกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจระหว่างคุณและเขา ไพ่ Judgment ออกมาบอกว่ามันก็เหมือนกับไพ่ Justice อะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นพลังงานความรักที่ถูกจัดเตรียมมาที่ เอ่อ เหมือนกับ เอาเป็นว่าง่ายๆเลยว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กัน คุณและเขาจะได้มาเป็นรักครั้งใหม่ของกันและกัน ตอนที่คุณรู้สึกว่าเจอกับเขาตั้งแต่ในอดีต วันนี้ก็คืออนาคตที่จะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาของมันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ขอเปิดไพ่ให้คุณอีกห้าใบนะ เพื่อนๆชาวมิถุน เรื่องราวความรักระหว่างคุณเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป รักครั้งใหม่ระหว่างคุณกับเขาจะสดใสและงดงามขนาดไหนนะคะ Six of Wands Two of Cups นะคะ โอ้ ก็คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันน่ะ อ่า รักจะไม่ดีได้ยังไง Ten of Cups คุณดูนะ พลังงาน King of Wands แล้วก็จะเป็น Seven of Pentacles อ่ะ คุณดูสิ ไพ่ขึ้นมาสวยงามขนาดนี้ คุณและเขานะคะ เปรียบเสมือน อ่า กลับมาได้ playfulness ก็คือการเติมเต็มดื่มด่ำความหวานของดอกไม้ ในชีวิตรักของกันและกันอีกครั้ง มันดื่มด่ำ มันสดชื่น มันมีความสุข มันมีชีวิตชีวา นะคะ ต่างคนต่างมีร่างกายหรือหัวใจแบบหนึ่งเดียวของกันและกันเลยนะ เป็นจิตวิญญาณเดียวกันเลย ระหว่างคุณและเขา เกิดมาเพื่อกันและกัน เกิดมาเพื่อคู่กัน แน่นอนค่ะ การแต่งงาน Ten of Cups การแต่งงาน การได้ใช้ชีวิตคู่หรือคุณกับเขา จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป รักครั้งใหม่ของคุณ คือรักครั้งใหม่ของเขา และคุณและเขาต่างเกิดมาเพื่อกันและกัน เพื่อที่จะอยู่เคียงข้างกัน คอยเป็นกำลังใจ คอย support คอยดูแล เคียงข้างกันตลอดไป ชีวิตรักของคุณนะคะ จะครื้นเครง เหมือนตีกลอง โอ้ ครื้นเครง มีความสนุกสนาน มีความสดชื่น มีความสดใส ต้นรักของคุณก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป็นต้นรักที่มั่นคง แล้วก็สวยงาม เป็นต้นรักครั้งใหม่ของเขาเช่นกัน เพราะต้นรักต้นเก่าของเขานั้น มันได้ตายไปแล้วนะคะอ่า ของคุณก็อาจจะเป็นเช่นเดียวกันก็ได้ แต่นี่ต้นไม้ตัวนี้จะสวยสดและงดงาม จะผลิดอกออกผลนะคะ มันครบทุกรสชาติ รักของคุณเปรียบเสมือน นี่ มีทั้งความงดงามของดอกไม้ มีทั้งความ เอ่อ เหมือน เหมือนมีผลไม้อยู่ด้วยนะ มันกินแล้วมันก็รู้สึก มันกินได้ด้วยนะ มันกินได้ มันหอม มันหวาน มันสดชื่น มันมีแต่ความชุ่มฉ่ำ มันอิ่ม อิ่มหนำสำราญ อิ่มหนำสำราญนะคะ และอุดมสมบูรณ์นะ สำหรับเพื่อนๆชาวมิถุน ไปดูกันค่ะว่าไพ่ Goddess Love อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมิถุนบ้าง Love ไพ่ Love ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ ทำให้คุณและเขาเนี่ยได้กลับมา ได้กลับมารู้คุณค่าในความรักอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้รับ โอ้โห <laughs> โอเคนะคะ ขอโทษนะคะ มีเสียง มีเสียงจากภายนอก เสียงดังมาก อ่ะ โอเค มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ อ่ะ เข้ามาในคลิปนิดนึงนะคะ ขออภัยค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างนอกที่พักเราบ้าง <laughs> อ่ะ โอเคนะคะ หลังจากนี้รักของคุณเนี่ย มันจะเป็นความรักที่อิสระ แล้วก็ได้รับความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่สดใส ได้เข้าใจคำว่ารัก ได้อย่างแท้จริง มันเขาเรียกว่ารักครั้งนี้นะคะ มันเป็นรางวัลนะ มันเป็นรางวัลแห่งความกล้าหาญที่คุณจะเปิดใจ หรือเขาจะเปิดใจ ที่จะกล้ากล้าที่จะรักอีกครั้งหนึ่ง คุณจะคุณและเขา มันไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียวนะ มันเหมือนทั้งคุณและเขาเนี่ยถูกการเติมเต็มนะคะ กล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะรักกันแล้ว รางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่คุ้มค่ามากๆ ที่คุณและเขาสมควรได้รับ อืม ความรักที่ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มันเป็นไปในทิศทิศทางที่ดี อ่า เป็นความรักที่สงบสุข เป็นความรักที่จะอยู่กันไปแบบยาวนานแบบสงบสุขอะ ไม่มี ไม่จำเป็นที่เขาเรียกว่าจะต้องกลัวปัญหา กลัวอุปสรรคใดอีกแล้ว คุณและเขาเข้ากันได้ด้วยดี คุณและเขาต่างคนต่างมอบความรักที่อิสระให้กันและกัน คอยดูแล คอยปกป้อง เป็นทุกอย่างให้กันและกัน ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่จะกังวลใจ ไม่ต้องกลัวที่จะเหมือนกับมีความนอกใจกันและกันอะไร ไม่ใช่แบบนั้น คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานความรักที่เป็นหนึ่งเดียวของกันและกัน เนี่ยค่ะ สิบถ้วยกับสองถ้วยเนี่ยขึ้นมาคู่กันเลย มันเหมือนกับว่า มันไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆเลยอะ เข้าใจไหม คุณจะรู้สึกสบายใจที่ได้ เอ่อ ได้รับพลังงานความรักจากเขา เขาเองก็รู้สึกสบายใจที่ได้รับพลังงานความรักจากคุณ ไม่มีอะไรต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกัน มันจะเป็นความรักที่เป็นแบบนี้อยู่เคียงข้างกันกันไปนะคะ แบบยาวนาน สงบสุข มีความสุข ที่สุดแล้วนะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นพลังงานของเอ่อเอ่อความรักของเพื่อนๆชาวมิถุนที่จะเกิดขึ้นใน สอง สัปดาห์นี้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ